ตัวเดียว
อุ้ย
อุ้ย
ไซส์สวยอะทุกคน
ไซส์สวยครับ โดนแล้วเหรอ
เออ
ทุกคนครับเพิ่งจะไปไล่เอ็นเองอะมาแล้วอะดึงมาดึงมา นี่
มันไปเกี่ยวแก้ม
อ๋อ แต่ว่าไซส์สวยนะ
เออ เพิ่งจะเฟี้ยงเองนะคะ
มันตอดมันตอด
ตรงไหน
คันเดิม
คันเดิมอีกแล้ว
เออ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 นั่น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 ย้อนแล้ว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  โดนไหม
โดน
โดนนะครับปันปันบอกโดน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปันก็เอาหมายมาตกปลาแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาตกปลากันที่ฝายน้ำล้นนะทุกคนนี่นะคะ ก็เป็นฝายน้ำล้น ส่วนรอบๆเนี่ยมันรกมากนะคะ เราไปตกไม่ได้ เราก็เลยมาได้แต่จุดนี้นะคะ นี่
จุดนี้ก็ยังรกเลยครับ
จุดนี้ก็ยังรกนะคะ เดี๋ยวเราชมกันว่าวันนี้ปลาจะเข้าหรือเปล่า ดูนะคะตากล้องเขาจะเฟ้งให้ปันปันแล้วเดี๋ยวถ้าปลาเข้าเนี่ยปันจะเป็นคนเยอะเองถ่ายอะไร
ผมเป็นเด็กปั้นนะครับ ปั้นลำตอนนี้ก็นั่งรอปลาเข้านะครับ จะนั่งรอสักพักหนึ่งแต่อีกสักพักหนึ่งก็จะกลายเป็นนอนรอนะครับ หลังจากอีกสักพักหนึ่งก็จะกลายเป็นหลับรอเลยก็ได้ ถ้าปลายังไม่เข้า เดี๋ยวมารอดูครับว่ามันจะเข้าไหม
เมื่อกี้เจอปลาซิวควายเยอะมาก น่าเอาไปแกงมากเลยปลาซิวควาย
ปลาซิวควายปลาซิวควาย
ปลาซิวควาย
เยอะใช่ไหม
ใช่นี่
อ๋อ มันมาตอดลำที่เราล้างมือนะครับ เห็นป่ะไม่รู้เนี่ยเต็มเลย ตุ๊บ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 เอาดิ น่าจะโดนแล้วแหละ
บาวิว
ไม่โดนเหรอ
ไม่รู้อะ
มันโดน ตัวเล็กอะ
เออโดนโดนโดนตัวเล็ก
เออ โดนจริงๆด้วย
โดนโดนโดนปลาอะไรเรามาลุ้นกัน
เอา
ปลานิลปลานิลนั่งตาโต
นิดเดียวจะหลุดแล้ว
ไม่ใช่ แล้วก็เป็นปลาพิการด้วย
เอา
โอ้เธอ ไป เดี๋ยวเราจะปล่อยเธอไปนะเธอว่าโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันโดนตะข่ายปะ
มึง
รอยตะข่ายมันเป็นเหลี่ยมๆอะเนาะ
เออ ไปไปไป เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไป โอ้ถึงว่าตาโต
ไปปล่อยไป
ไปโตนะให้มากินเบ็ดแล้ว
อ้าวปลาตอดแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นมันย่อน
ดึงไหม ดึงไหม
ลองดึงดู
โถ่เบาวิวเลย
ไม่โดนใช่ไหม
เอาอะไรวะหนักขึ้นแล้ววะ
อ้าวโดนไง
โดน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  เมื่อกี้เบาวิวเลยโดน
กี้เบาวิวนะครับนางบอกโอ้ยมันเลี้ยวแล้วนะ
โดนแล้วเดี๋ยวแล้วไปแล้วเห็นปะ เดี๋ยวแล้ว
อุ้ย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 
มาทางนี้
กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ยเธอ
อุ้ย
ใสสวยอะทุกคน
สวยครับ
อ๋อมันกินแล้วมันย้อนกลับมา
ถึงว่า
นึกว่าลามหมดเบาวิวเลยเนี่ยใสสวยเลยค่ะ ว้าววัวตุ๊บ
กินอิ่มแล้วดิ
<laughs> หมดก้อนเลยอะ
มันตอด
ทางไหน
คันเดิม
เดิมอีกแล้ว
นั่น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 ย้อนแล้ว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  โดนไหม
โดน
โดนนะครับปันปันบอกโดน
ฟองขึ้นเลยเห็นปะ
ฟองขึ้นเลยปันปันบอก
โดนปะ
ปันมาปันมาจะรู้ไหมล่ะ มันไม่มีดิ้นเลยอ่ะ เฮ้ยโดนโดนโดนนี่มีลบมีลบมีลบ นี่ มาแล้วครับ เล็กบ้างใหญ่บ้าง
นี่
โอเคปลามาละ อ๋อดีไม่ดึงอะรออะไรเมื่อกี้เนี่ย
ดึงอะไรอะก็เธอบอกว่าให้รอเวลามันดึงแบบเนี้ย
มันก็เหมือนกับเป็นฝรั่งแหละพอมันโค้งนานขนาดนั้นคนที่จะดึงแล้ว หลุดแล้วมั้ง เดี๋ยวก็ได้รอบแล้วมั้ง
เอ้ยเอ็งย้อน โดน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 
หืม จะด่าแล้ว ปลากินตั้งนานแล้วนะครับไม่ดึงสักที ลีลาอยู่นั่นแหละ
ลีลาอะไรก็ปกติพอปันรีบเธอบอกมันเพิ่งไถ ลำเธอจะรีบดึงทำไม
มาแล้ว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  เนี่ยสายสวยด้วย
นี่ทุกคนได้แล้วโดนด่าไปหนึ่งทีไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย นี่ได้แล้ว ปลานิลไซส์สวยเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าคันนี้จะเป็นคันหมั่นด้วยแหละเพราะว่าเฟี้ยงไปก็จะกินแต่คันนี้คันนี้คันเดิมตลอดเลยทุกรอบเลย
โดนแล้วเหรอ
เออ
ทุกคนครับเพิ่งจะไปไล่เอ็นเองอะ มาแล้วอะ
ตัวไม่ใหญ่
สู้สู้ด้วยตัวใหญ่เหรอ
อืมเฮ้ย
จะสู้เหรอ
อืม
อืม สู้อะ
อ๋อ
อืม ใช้ได้อยู่ใช้สวยอยู่ อ้าวระวังลองไปพัน ดึงมาดึงมา นี่
อืม มันไปเกี่ยวแก้ม
อ๋อแต่ว่าไซส์สวยนะ
เออเพิ่งจะเฟี้ยงเองนะคะกินแล้วเดี๋ยวรีบเฟี้ยงก่อน
ลงปุ๊บเอาปั๊บเลยเนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะ
ตอนนี้ไซส์สวยเลยอะ
ถุงมือใส่รอไปเลย
โอเคค่ะ
ต่อแล้วต่อแล้ว เอา
ดึงไหม
เอาดิเดี๋ยวถ้ายังกระตุกอยู่ก็ดึงเลย เอา โดนไหมครับ
โดนโดนโดน
โดนนะครับปันปันบอก มาไหมเอ่ยมาไหมเอ่ย มารอดูกันครับ
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
เลี้ยวไปไหนอะ
นี่นั่น
อุ้ยอุ้ยสู้สู้ โอ้เอา มาแล้ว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  นี่ สายสวยนะครับเนี่ย แต่ท้องป่องมากเลย
กินอิ่มไงเฟี้ยงลามเป็นก้อนเป็นก้อน
กินลำอิ่มแล้ว
อืม
โอเค
ก็ยังกินคันเดียวเหมือนเดิมค่ะทุกคน
3 คันกินแค่คันเดียว เอาไอ้นั้นออกไปเนี่ยเอาไอ้ประตูน้ำเอา อะไร ปลาต่อยไม้ไผ่นะฮะ เอาโดนด้วยโดนด้วยอุ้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 ย เอาทิ้งคันไม้ไผ่ไว้นะครับ เอาพันกันวุ่นวาย มันปันทิ้งคันไม้ไผ่ไว้นะครับ เพราะตอนแรกมันไม่ค่อยตอดเนี่ย ก็เลยใช้วิธีตกหน้าดินเอาแต่ว่านานๆมันจะมาทีเนาะ สายก็โอเคอยู่นะฮะ ก็คือเราก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้สนใจมันมาก เพราะมันไม่มีที่ตกนะครับ มาแล้วครับมาอีกตัวแล้วมาแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้วครับ กำลังจะปั้นลำอีกคันหนึ่งอยู่คันนี้ก็มาตอดเลย สู้สู้ปันๆนะฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังไง
โอ้
อุ้ยตัวนี้ไซส์สวย
เนี่ยทุกคน
ไซส์สวยไซส์สวย ไซส์ท้องปอง
ให้เยอะเลยให้เยอะมันก็เลย
ให้กินลำไปเยอะแล้วนะครับ
ทุกคนข้างๆก็จะมีเสียงรบกวนนะคะเสียงปันอาจจะเบาเพราะว่าพี่เขากำลังทำก่อสร้างสร้างบ้านกันอยู่ค่ะ เราก็ต้องมาอยู่ที่ตรงนี้ไงเพราะว่ารอบๆก็เป็นบ้านคน
รอบๆมันตกไม่ได้ครับมันรก โดนไหมครับ
โดน
โดนใช่ไหมฮะ อ๋อโดนอีกแล้วนะครับปันโดนอีกแล้ว แป๊บนึงนะพี่
ไปทางนู้นละ
เอาลากไปแล้วนู่นลากไปนู่นลากไปนู่นแล้ว ยังไงยังไงยังไง
อุ้ยสู้สู้สู้
อ๋อมีสู้นะครับมันสู้ด้วย
นี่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 
อ๋อมาลากมาแล้วลากมาแล้วลากมาแล้ว นี
ไม่ให้สู้ได้ยังไงตัวสวยขนาดนี้ทุกคนโอ้โหคุ้มกับการรอคอยนะคะ
่ อ้วนเต็มท้องเลยนะ
ก็กว่าจะเข้าเราก็ตื้อไปนานเหมือนกันนะ คุ้มค่ากับการรอคอย
ตอดตอดตอดตึบตึบตึบ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เออ
เฮ้ยโดนอ่ะ
โดนใช่ไหม บอกแล้วว่าโดน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
บอกแล้วว่ามันโดน
จ้าจ้า
ตึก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 อ่ะ มาครับมาครับ ยังไงเดี๋ยวเราดูตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ยมียกซ้ายยกขวาด้วยมีไซส์ปะเนี่ย
มีตัวเดียวแต่ไซส์สวยไหมดูกัน
มีไซส์ไหม โอ้ยไซส์ใช้ได้อยู่
นี่ไง
ก็เริ่มห่างตัวแล้วนะครับไม่ได้เข้าดีมาก เป็นช่วงๆของมันนะฮะ โดนแล้วไหม โดนแล้วไหม โดนนะครับโดนนะครับ โดนโดนโดน ยิ้มยิ้ม โดนแล้วยิ้มเลยรอตั้งนาน มาแล้วนะครับ
เบาวิวเลยอ่ะ
รอ ใช่เหรอ
เบาจริงนะ
โดน โดนไม่โดน
โดนแต่ว่ามันเบา ปลาไซส์เล็กอ่ะ
เอ้ย เอ้ยใช้พอได้อยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ นึกว่าตัวใหญ่ไงตึกตึกตึก
ที่นี่ไม่น่าจะมีไซส์ใหญ่ให้เธอเพราะอะไรรู้ไหมตะขากินหมด เธอจงสวยวะดึง โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ เปลี่ยนคนตกแล้วนะคะโอ้โหอวดจัดโอ้ยเมื่อเช้ายังด่าปันอยู่เลย
นานๆที
<laughs> ร้อนอบมากเลยทุกคน ตอนนี้ปันก็ให้พี่เบนลงไปตกแทงนะคะ นี่เราก็มาตกกับพี่เขาด้วย ปลาไม่ค่อยเข้านะคะ ตอนนี้ปันก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ และนี่คือปลาที่ปันตกได้ในวันนี้ค่ะทุกคน ไซส์ก็กำลังทอดกรอบเลยนะคะ กลับมาก็ให้แม่ทำปลาก่อนนะคะ ส่วนปันก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวปันเนี่ยจะไปทำไร่ก่อน แล้วก็ให้แม่ทำปลานะคะ นี่
มือเพลอคุยเสียอย่างนั้นได้ละนะคะ
จ้า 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 <laughs> แม่พูดกะเหรี่ยงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วย สุขสันต์วันแม่นะจ๊ะ แม่จะเลี้ยงหมูกระทะปันปันใช่ไหม ยิ้มด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ